นอนหลับมันก็กลับไปเป็นนาคอย่างเก่าเป็นงู เลื้อยหางยาวมาพ้นประตู ผู้ที่พระอื่นก็ไม่เห็น เฮ้ย ไอ้นี่มันนอนไอ้คนที่จะมาขอบวชเนี่ยมันมานอนน่ะมันมานอนอยู่นี่แล้วทำไมมันมีหางออกมาเป็นงูเนี่ย เปิดไปดูอ้าวไอ้นี่มันนาคไอ้นี่มันงู ไอ้นี่มันงูเนี่ยมาปลอมตัวมาจะมาขอบวชนี่ ก็เลยต้องทัก นะเป็นนาคหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอะไรพวกนี้คำซักคำอะไรนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นนิทานอะไรต่ออะไรมา สรุปโดยเนื้อหาสาระก็คือว่า ไอ้พวกเอาแต่นอนพวกที่เอาแต่หลับเอาแต่พวกแต่จะไม่รู้สีรู้สาเลยเป็นพญานาคที่ ต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะจะปลุกตื่นคนอื่นปลุกไม่ได้เลยเนี่ยอย่ามาบวชเลย มาบวชมันก็ไม่ประโยชน์อะไรละคุณก็ต้องไปรอพระพุทธเจ้าบวชกับพระพุทธเจ้านั่นแหละ พอจะปลุกคุณได้หรือเปล่า นะสรุปแล้วก็คือว่ามันสุดวิสัยแล้ว คนที่บวชยังไงมันก็ มันไม่ตื่นหรอกมันไม่ชาคยามันไม่ มาโลกุตระอะไรได้เลย จะบวชดีกว่า นะ สรุปได้แต่แค่นั้นนะ นั่นนะนิยายเรื่องนาค ทีนี้มาสรุปที่ <coughs> วิญญาณทิฏฐิกสัตตวาสเก้า
ขอขอ
ได้ ได้เห็นอย่างหนึ่งว่า เล่าเรื่องเป็นนิทานนิทานก็สร้างนิทานกันต่อๆมาจน พญานาคเต็มหนองคายอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> จาก จากเอ่อ เล่ากันเป็นเรื่องๆจนมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นสร้างขึ้นมา จนพระรุ่นสายหลับตาเนี่ยก็จะมาพยากรณ์เลยว่านาคตรงนั้นนาคตรงนี้อะไร สร้างความเชื่อมาจนถึงทุกวันนี้
ขอขอโอกาสครับท่าน ถ้าเราจะแปลความหมายว่านาคที่พระเจ้าไม่บวชให้เนี่ย ถ้าแปลธรรมาธิษฐานให้เป็น ถ้าแปลบุคลาธิฐานให้เป็นธรรมาธิษฐาน
บุคลาธิฐาน
อันนี้ นาคนาคที่เอาแต่หลับเนี่ยหมายถึง พวกสัตวาสข้อที่ห้าเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่ข้อนี้ เพราะว่าพวกนี้มันไม่